三へ差し込む光、あの日誓った言葉。
เขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไร เรามาดูดวงกันนะครับ เขาคนนั้นที่เรากำลังนึกถึงที่เรากำลังถามถึง เรากำลังปลื้มอยู่ หรือเราไม่มีใครก็ได้บางคนโสดสนิทเลย ก็เล่น topic นี้ได้เช่นกัน นะนึกถึงเขาถ้ามีเขานึกถึงตัวเองถ้ายังไม่มีใครแบบว่างแบบ blank จริงๆ นะแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่หนึ่งนะครับเป็นกองเรือนะไพ่ใบนี้คือกองที่หนึ่งนะครับไพ่ใบที่สองนะครับคือไพ่ใบนี้นี่คือกองม้านะครับ และไพ่ใบที่สามนี่คือบิชอปนะครับหนึ่ง สองหรือว่าสามนะเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไรเรามาดูสาเหตุกันนะครับมีอะไรดีๆในตัวเราที่ไหมที่ดึงดูดใช่ไหมเขาก็เลยอยากเข้ามาหาเรา หรือว่าใครบางคนที่จะเข้ามาก็ได้เดี๋ยวเราจะถามนิสัยของไพ่ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ กักตัว ไพ่ใบนี้คนที่เพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเลือกใบนี้เพื่อนๆหลายคนน่ะเป็นคนที่แบบ introvert นะเป็นคนที่กักตัวเป็นคนที่เก็บตัวบางทีเราเราตั้งเรา set boundary เพราะว่าเรากลัวความรักอะไรเนาะเรากลัวมันพังเรากลัวเจ็บปวดหลายคนอาจจะเจอความเจ็บปวดมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กล้าออกไป นะ เราจะเจอพวกที่แบบพังประตูพังหน้าต่างเข้ามานึกออกไหมพวกเนี้ยไม่ค่อยดี ดังนั้นใครที่แบบกักตัวเกินเหตุใครที่มีแบบ เอ่อ rigid boundary อ่ะ boundary ที่แข็งเกินไปอ่ะ คุณต้องดูด้วยว่าฟิลเตอร์ของคุณอ่ะมันคัดกรองคนดีๆออกไปหมดหรือเปล่า <laughs> มันก็จะเหลือแต่คนไม่ดีใช่ไหมเราต้องดูฟิลเตอร์ตัวเองด้วยนะแต่ชาวกองเนี้ยโดยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยมักจะชอบเก็บตัวเนาะชอบอยู่กับตัวเองนะครับ จะไม่ค่อยชอบไปยุ่งไปสุงไปสิงกับคนอื่นเท่าไหร่ ดูซิมีอะไรที่เป็นคุณสมบัติของเราอีกนะ Page of Pentacles ครับ The Sun A Devil นะ Six of Cups ลักษณะชาวกองนี้มีความเป็นเด็กมีความสดใสมีความร่าเริงนะครับมีไพ่ของความเป็นเด็กนะบ่งบอกหลายๆใบเลยที่มีกลิ่นอายของความเป็นเด็กนะครับ เด็กถือเหรียญนะครับเออแต่ชาวกองนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังด้อยประสบการณ์เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ความเป็นจริงของพวกนี้มันต้องเรียนรู้นะ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเรารู้สึกว่าเราแลกเปลี่ยนอะไรไปแลกเปลี่ยนเวลาแลกเปลี่ยนเอ่อ อะไรอะ ความเป็นมิตรภาพอะคือให้มันเป็นเพื่อนก่อนก็ได้ยังไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้ เราจะได้เห็นอะไรกลับมาเหมือนกันนะเนี่ยมีความเป็นเด็กนะครับ The Sun นะ The Sun ก็เป็นความเป็นเด็กพลังงานล้นเหลือนะครับ Devil อ่ะ Devil อาจจะยังดูไม่เด็กนะแต่ Six of Cups ก็ยังคงมีความเป็น nostalgia เป็นความเป็นเด็ก ด้านดีๆของคุณก็เลยมีความสดใสร่าเริงพลังงานล้นเหลือนะครับเป็นคนที่คิดอะไรแบบ เออแบบเด็กๆแต่บางทีแอบฉลาดแกมโกงมีความเป็นศรีธนญชัยอยู่ในตัวนะ เออมีความแอบฉลาดแกมโกงอยู่ในตัวนะครับ เหมือนเรียกเรียกอะไรมีความเจ้าเล่ห์ นะ จริงๆตัวคุณเอาตัวรอดได้แล้วนะถ้ามีมีแบบว่าไพ่ Devil ขึ้นน่ะ คุณเอาตัวรอดได้แล้วในสังคมในความรักคุณดูคนออก เพียงแต่ว่าคุณก็จัด step ขั้นตอนให้มันละเอียดนะเออให้ให้เขาเป็นเพื่อนก่อนให้เขาเป็นคนรู้จักก่อนเออแล้วค่อยเป็นเพื่อนแล้วค่อยมาเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยแล้วค่อยเป็นความสัมพันธ์ความรักอย่างเงี้ย ดีกว่านะเออดีกว่าแบบเปิดตัวมาเป็นความรักเลยอย่างเงี้ยเราจะทำให้ action ของเรากับเขาผิดเพี้ยนเนาะ อะไรก็มี Devil แต่ชาวกองนี้มีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่คนต้องการ อยู่ใกล้ใครคนนั้นก็ชอบ ขอดูพลังงานเขาคนนั้นหน่อยนะครับที่เพื่อนๆถามถึงหรือใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเร็วๆนี้ Knight of Cups นะครับ The World The World เนาะ Knight of Swords นะ Five of Wands นะครับห้าไม้ อัศวินอัศวินถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ มีอัศวินสองใบนะ อาจจะมีความขัดแย้งกับเราคือหมายถึงว่าความคิดเห็นนะขัดแย้งกับเรา แต่เป็นคนโรแมนติก มีความน่ารัก เขามีความกว้างขวางรู้จักโลกรู้จักโลกกว้าง ถ้าเปรียบเทียบคุณเป็นคนที่แบบเก็บตัวอยู่กับบ้านเป็น introvert เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไปไหนมาไหนค่อนข้างจะมีสังคมเป็นคนกว้างขวางอย่างน้อยถ้าเขาไม่มีสังคมจริงๆสังคมในอินเทอร์เน็ตเขาจะกว้าง คือคือ เนี่ยมันคือความกว้างในตัวของเขาเขาจะรู้จักคนเยอะ นะมี connection นะบางทีอาจจะเรียนรู้เรื่องภาษาภาษานั้นภาษานี้เขาก็หยิบมาเรียน อันนี้เป็นด้านดีของเขา นี่คือลักษณะของเขานะครับแล้วก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่กับตัว มีความน่ารักมีความเป็นวัยรุ่น นะมีความยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังแซ่อยู่ในตัวของเขา แต่ mindset บางอย่างอาจจะไม่ค่อยแบบเหมือนกับเรา เอาขึ้นห้าไม้เป็นคนที่มีความขัดแย้งในตัวเองสูง มีความเป็นนักปราชญ์อย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบจะคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมาแล้วมันบางทีมันขัดแย้งกันเองนะครับเป็นคนที่โต้โต้เถียงโต้วาทีแล้วก็ดีเบต เก่งพอสมควร แต่ข้อดีคือเขามีแบบมีคารมนะมีความร้อนแรงมีคารม ครับอันนี้ก็เป็น ด้านดีของเขาทีนี้ topic ของเรานะและคนคนนี้ จะเข้ามาในชีวิตเราหรือเป็นคนที่เรากำลังถามถึงอยู่เนี่ย เข้ามาหาคุณเนี่ยเพราะอะไร แต่เขาจะเข้ามาใช่ไหม Four of Swords นะ Ace of Pentacles ช่วงแรกๆจะยังนิ่งๆอยู่นะครับ Nine of Wands นะครับแล้วก็ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ ลักษณะของเขาอ่ะคือจะจะเข้ามาแล้วก็จะมาใช้เวลาร่วมกัน แต่ว่าไพ่ยังไม่ได้บอกถึงความสัมพันธ์นะ ขอดูหน่อยซิ ความสัมพันธ์ของเขาเขาจะชอบอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยเป็นค่อยไป นะครับ แล้วมันจะเติบโตเร็วในช่วงหลังๆ แต่ช่วงแรกๆมันจะช้าๆหน่อย พยายาม ไปใน step ของความรักที่มันเท่าๆกันไม่เหลื่อมล้ำ เออ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาคุณจะได้ใจเขา ตรงนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่า เอ่อจะมาคุยเรื่องทั่วไป อย่างแรกจะมาคุยเรื่องทั่วไปก่อนในช่วงนี้นะ จะยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ จะมาคุยเรื่องทั่วไป จะมาคุยเรื่องการแบบการสร้างเงินเก็บเงินหรือว่า ไอเดียก็ได้นะ ไอเดียเรื่องการสร้างเงินหรือการพัฒนาตนเอง นะ คุยเรื่องเงินก็คือไม่ได้แปลว่ามายืมเงิน แต่ว่าคุยเรื่องเงินนี่หมายถึงว่า เอ่อมีไอเดียหาเงินยังไง เออไปเข้าคอร์สไหน เออคอร์สของเธอมีอะไรดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เธอเข้ามามีอะไรแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยจะเป็นบรรยากาศสบายๆ เบาๆ ชิลๆ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียด นะเขาก็จะเข้ามาเพราะว่าบรรยากาศของเราดี และเราเองเนี่ยเวลา เราได้คุยกับใครต้องใช้เวลานานๆหน่อย แล้วเขาจะตกหลุมรัก ต้องใช้เวลาต่อเนื่อง นะจึงอาจจะต้องระวังตรงนี้เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ค่อนข้างเก็บตัวนะในความสัมพันธ์ไม่ค่อยเปิดตัวนะเป็นคนที่กักตัวเห็นไหม เรามาดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะ ของเราดาวอาทิตย์เด่น ราศีมังกรเด่น ของเขาดาวเสาร์เด่น และไพ่ลูกเต๋าบอกอะไรอีกเนี่ยที่มีอะไรระหว่างเราที่เด่นนะราศีราศีกรกฎเด่นนะครับ North Node นะเด่น ภพที่เก้าภพสุภะนะชวนกันเรียนชวนกันสร้างสรรค์อะไรดีๆนะครับหลายคนก็มีการทำบุญทำทานอะไรเงี้ยร่วมกันมา มีการทำบุญทำทานหรือมีการอัปเดตอัปเกรดชีวิตร่วมกันมา หรือว่ามีการเข้าคอร์สอะไรเดียวกัน หรือว่าคุยกันเรื่องคอร์สพัฒนาตัวเองแบบนี้ก็ได้ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดี ชาวกองที่สองนะครับกองที่สองเราคือกองม้าและ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไรเรามาดูกันนะครับดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกซีเป็นไพ่อะไรเนี่ย Legacy มรดกนะครับเออใครหลายคนเนี่ยมีมีมรดกนะมีความมั่งคั่งนะครับมรดกในที่นี้อาจจะเป็นมรดกเชิงความรู้มรดกเชิงการงานหน้าที่การงานที่ส่งทอดมาก็ได้หรือบางคนอาจจะได้ยีนดีพันธุกรรมดีนะ มาจากคนที่บ้านนะครับแต่โดยส่วนตัวถ้าเป็นความหมายแบบตรงๆอ่ะชาวกองเนี้ยจะมีสิ่งที่แบบ พ่อแม่สร้างเอาไว้ดีแล้วเราจะได้รับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเงินเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวกองนี้นะมีพลังงานอะไรที่เป็นของคุณบ้าง นะ topic ของเราคือเขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไรขอดูตัวคุณก่อนสิ Wheel of Fortune Temperance นะครับอัศวินอัศวินไม้เด็กนะเด็กถือดาบนะครับ ลักษณะของเราเนี่ยมีความเป็นวัยรุ่นมีความเป็นเด็กมีความ รวดเร็วนะเป็นคนที่ตั้งรับอะไรกับปัญหาได้ดีแก้ปัญหาเร็วทำงานเร็วทำงานไวเป็นม้าเร็วได้เป็นคนรวดเร็วที่สำคัญคือมีสติปัญญามีความรู้และชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะครับดาวพฤหัสเป็นเกษตรที่ราศีธนูด้วย นะ ชาวกองนี้จึงมีความโดดเด่นเรื่องการมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล การมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่นเป็นคนใฝ่ดี นะพูดตรงๆเลยชาวกองนี้เป็นคนที่ใฝ่ดี มีความใฝ่ดีในตัว นะ เริ่มต้นด้วยความฉลาด นะชาวกองนี้มีความฉลาดเป็นคนฉลาด มีความฉลาดอยู่ในตัวนอกจากนี้ ก็ยังมีในเรื่องของแบบ การเป็นคนที่แบบคมๆนะ มีวิสัยทัศน์ มีด้านดีๆของตัวคุณ ก็คือความฉลาดแล้วบางทีโชคดีด้วย มีโชคด้วย ครับหยิบจับอะไรมาทำก็คือคล่องไม้คล่องมือคล่องตัวไปหมด นะเป็นคนที่แก้ปัญหาปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยได้เก่ง แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการทำให้การงานทำให้ชีวิตเนี่ยมีความเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะดีของคุณ นะนี่เป็นลักษณะดีลักษณะที่มันโดดเด่นในตัวคุณ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยสิและเขาที่เข้ามาเนี่ย นะเขาเป็นใครนะครับเขาคนนั้นหรือคนที่เพื่อนๆนึกถึงตอนที่เลือกไพ่เนี่ยหรือเป็นใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะ Two of Wands ครับสองไม้ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะครับ Eight of Wands นะครับแปดไม้ แล้วก็ Page of Pentacles นะครับเด็กถือเหรียญ ลักษณะของชาวกองนี้เนี่ย คุณมี ความสามารถในการดึงดูดเขา นะโดยคนที่คุณดึงดูดเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีงานมากกว่าหนึ่งงานในมือนะครับ และเร็วๆนี้ตัวเขาเนี่ยจะมีการเพิ่มงานใหม่ๆ เออจะมีการทำอะไรใหม่ๆนะครับคิดค้นคิดคิดคว้างานอะไรใหม่ๆกำลังเปิดสาขาใหม่ขยายสาขาใหม่หรือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หนึ่งเหรียญกับเด็กถือเหรียญเขาเป็นคนที่มีความสามารถ นะแต่ว่าเลขหนึ่งกับเด็กอาจจะหมายถึงแบบมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวมีความแบบเป็นเด็กเป็นเด็กทำงานแต่ก็ทำงานได้หลากหลายคนเนี้ย ถ้าถ้าสมมติว่าเขาต้องเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาจะเก่งนะเขาก็จะแบบเจ้านายจะรักเจ้านายจะชอบเพราะว่าทำงานได้กว้างขวาง รู้งานนั่นนี่นู่นเยอะ ทำงานได้รอบด้าน เป็นคนเก่งดีและมีความสามารถ นะนี่เป็นลักษณะของเขา หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็น นายจ้างเนาะเป็นเจ้านายหรือเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่าย เขาจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวแล้วก็ชอบเลื่อนขั้นตัวเองเสมอๆนะ ทำอะไรเขาเรียกว่า <laughs> ทำอะไรให้มันเลื่อนขั้นตัวเองอะพัฒนาตัวเองเสมอๆนะครับ นอกจากนี้มีพรสวรรค์ เขาจะมีพรสวรรค์ทำงานได้หลายๆงานงานมากกว่าหนึ่งงานงานที่ค่อนข้างตึงมือเขาสามารถทำได้ นะนี่เป็นลักษณะของเขา เรามาดู topic ของเรานะแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไรมีอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างเรา Ace of Swords ครับหนึ่งดาบนะ Three of Cups สามถ้วยนะครับ The Magician นะ แล้วก็ Four of Cups นะครับ Four of Cups เป็น สี่ สี่ถ้วย ลักษณะของ เอ่อ ของเขาอะที่จะเข้ามา จะเข้ามาพูดจะมาคุย จะมาคุยสนุกคุยตลกแม้ว่าช่วงแรกจะยังไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้อง แต่เขาจะชอบคุยนะเวลาคุยแล้วเราจะรู้สึกว่าบรรยากาศอะมันดี เออบรรยากาศมันดีบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศเหมือนงานเฉลิมฉลอง ในมุมกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสคุยกับเขาหรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณสร้างบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอ่ะ เออคือมีอะไรที่แบบเขาทำได้ดีอย่างเงี้ยคุณก็มีคำชม นะ คืออย่างน้อยถ้าคุณชมไม่เป็นคุณรู้สึกว่ามันจะเลีย เลียยังดีกว่ายังดีกว่าด่าหรือว่านิ่งแบบทำเป็นงานเขามันไม่น่าสนใจมันมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ชมดีกว่าเออเอ้ย น่าปลื้มเนี่ยที่ทำงานนี้ได้ โอ้ถ้า พูดถึงเนี่ยเคยเจอคนที่ทำงานแบบนี้มาก่อนนะแต่ไม่เคยเห็นใครทำแล้วแล้วแบบอธิบายได้เข้าใจเท่าเธอเลย นะ คือการชมเขานี่คือการชมว่าเขาฉลาดโดยที่ไม่ต้องไปบอกว่าเขาฉลาดนะ <laughs> เนี่ยนี่คือบรรยากาศของการชื่นชมของการเฉลิมฉลองแน่นอนว่าบรรยากาศเหล่านี้เขาอาจจะมีการมาใส่เต็มให้คุณและในมุมกลับกันนะเอ่อ มันเป็นบรรยากาศในในรูปแบบที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ที่เขา ที่คุณสามารถใส่เต็มให้เขาได้เหมือนกันน่ะมันมันก็จะดึงดูดเขาเพราะมันเป็นบรรยากาศในคลื่นพลังงาน เดียวกันนึกออกไหม The Magician นะครับ Magician นี่เป็นพลังงานของแบบความรู้ข้อมูล นะเขาจะพูดเรื่องบางเรื่องที่เราไม่รู้และเราไม่เข้าใจแม้ว่าเราจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณมาแล้วแต่มนุษย์ก็คือมนุษย์เนาะเรารู้เรื่องทุกเรื่องแบบพร้อมกันนะไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเป็นผู้รับฟังและเราถามและเราแบบชื่นชมไปเรื่อยๆตามทางอะเนาะแบบสนใจเขาอย่างเงี้ยนะและในขณะเดียวกันเราก็ เสนอในมุมที่แตกต่างด้วย แล้วก็งานของเราด้วยแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ที่แบบเขาชอบนะ เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับดาวพฤหัสของคุณเด่นราศีธนูของคุณเด่นดาวพฤหัสในราศีธนูดาวเกษตรของคุณ ก็จะมีความหนักแน่นในเรื่องสติปัญญานะในเรื่องของการ ความฉลาดการเรียนรู้และความโชคดีโชคลาภราศีตุลโดดเด่นระหว่างเรานะครับ ดาว ดาวเนปจูนนะเด่นเกี่ยวกับเรื่องจิตใจจิตใต้สำนึกนะราศีตุลนี่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายพันธสัญญาข้อสัญญาข้อตกลงต่างๆภพที่สิบเอ็ดภพลาภะโชคลาภ นะ โชคลาภดีนะครับจะดีจะเด่นในเรื่องของสัญญาในเรื่องของข้อตกลงเรื่องของคอมมิตเมนต์ ต่างๆนะแล้วก็เรื่องจิตใจด้วยนะการพัฒนาจิตใจจากก้นบึ้งของจิตใต้สำนึกนะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดเราเข้ามาหากัน เจอกันท้ายคลิปเพื่อนๆครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะและ topic ของเราวันนี้ก็คือ เขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เพราะอะไรเรามาดูกันดีกว่านะครับเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเป็นไพ่ Freshness นะความสดชื่นชาวกองนี้เวลาใครอยู่ใกล้ก็สดชื่นสดชื่นนะตัวคุณเป็นคนสดชื่นสดชื่น ถามตัวเองดูว่าเวลาที่เราอยู่กับตัวเองอ่ะยังไม่ต้องมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องอ่ะเราชอบคิดเรื่องอะไร เราวนคิดเรื่องทุกข์ไหมเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีแผลมีอะไรค้างใจเนาะเรารู้สึกว่าเราคับข้องใจเรารู้สึกว่า ทำไมมาทำร้ายเราเนี่ยเราอาจจะวนคิดเรื่องที่มันทุกข์ได้อันนี้เราอยู่กับตัวเองไม่มีความสุขแล้วอ่ะเราลองดูว่าเราคิดเรื่องนั้นนะแล้วเราได้ได้ประโยชน์อะไร นะเพราะบางคนจะวนคิดเรื่องนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวเนาะเราค่อยๆก้าวออกมาจากตรงนั้นแล้วมาอยู่ในบรรยากาศที่มีความสดชื่น เวลาเราอยู่กับตัวเองสดชื่นอ่ะเวลาเราอยู่ใกล้คนรอบข้างอ่ะเขาทักเลยนะ บางคนอ่ะเขาทักได้เพราะบางคนเขาเซนซิทีฟ เอ๊ะหน้าตาผ่องใสขึ้นนะไปทำอะไรมาเออหน้าตาดูดีขึ้นน่ะดูแบบดูยิ้มแย้มขึ้นเนาะเออไปทำอะไรมาช่วงนี้ดูไม่ค่อยทุกข์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือความสดชื่น นะ คือมันต้องอยู่จากภายในนะบางคนบอก เนี่ยฉันก็เป็นคนสดชื่นแล้วฉันอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ย ฉันก็ยิ้มตลอดนะภายในใจเก็บไว้เนี่ยเขาจะมารู้อะไรนะ เขารู้เพราะบางครั้งเวลามันระเบิดเวลามันอะไรอ่ะทุกคนอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรมันมัน มัน มันปิด ได้ไม่ตลอดอ่ะของพวกเนี้ยมันจะออกมาเป็นภาษากายมันจะออกมาเป็น อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะแล้วคนอื่นเขาจะแบบสะดุ้งเหมือนกัน อ่ะดังนั้นลองเอาไปพิจารณาดูว่าเรามีความสดชื่นแล้วหรือยังแต่พี่เข้มเชื่อว่าพลังงานดีๆของคุณคือคุณเป็นคนสดชื่นนะ Emperor นะครับ High Priestess มี Emperor กับ High Priestess คู่กัน Four of Cups ครับแล้วก็ Six of Pentacles ชาวกองนี้เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อ่อนโยนในขณะที่มีความอ่อนโยนแล้ว คุณอยู่ใกล้ คนรอบข้างอยู่ใกล้ผู้ชายคุณก็ทำงานเก่ง นะแล้วผู้ชายเวลาเข้ามาหาคุณนะเขาจะชื่นชมคุณ เขาไม่ได้แบบคิดตำหนิหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ เขาจะชื่นชมคุณ ว่าแบบเออเออดีว่ะที่คุณแบบเป็นผู้นำขนาดนี้ คุณมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว Emperor นี่คือลักษณะความเป็นผู้หญิงเนาะ ส่วนผู้ชายเรื่องความเป็นผู้นำโดดเด่นอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีความเป็นผู้หญิง มีความสง่าราศีคือ คือมีเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้หญิง เดี๋ยวหาว่าพี่เข้มหาว่าเป็นตุ๊ดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือถ้าผู้ชายมาเลือกกองนี้เนี่ย เอ่อคุณจะมีความอ่อนโยนในแบบผู้หญิงทำงานผู้หญิงเป็นบางคนทำกับข้าวซักผ้าดูแลบ้านเป็น ดังนั้นบูก็เป็นบุญก็เป็นคนก็รัก แต่ชาวกองนี้มักจะไม่ค่อยให้ใครเข้ามาในใจง่ายๆนะ มีการปิดนะปิดหัวใจนะ Four of Cups นะปฏิเสธเออฉัน ฉันไม่ให้ใครมาอยู่ใกล้ๆง่ายๆ และก็อาจจะเป็นคนขี้เบื่อง่ายด้วย อาจจะเป็นคนขี้เบื่อง่ายด้วยดูซิว่าเออมีอะไรที่เป็น ตัวของเราที่เราทำซ้ำๆ เพราะบางทีเราอยากหาอะไรใหม่ๆ เพื่อก้าวหน้าในชีวิต เออเป็นผู้นำก็ต้องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เป็นคนที่ชอบให้คนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ รู้คุณค่าของการ give and take พี่เข้มใช้คำว่า give and take เสมอเมื่อมีการแปลไพ่และมีคำว่าให้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะทุกคนจำเป็นจะต้องให้และรู้จักการรับ คือ คือการรับเนี่ยคือการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน ให้เขาได้แสดงความดี มันถือเป็นการให้อย่างหนึ่งการรับเนี่ยรู้ไหมนะดังนั้นอย่าลืมให้และรับนะ อ่ะเรามาดูกันแล้วเขาคนนั้นล่ะจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เนี่ย เพราะอะไรดูว่าเขาเป็นใครก่อน เขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงหรือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ถามถึงใคร จะเป็นใครก็ตามที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆในช่วงนี้ Knight of Pentacles ครับ เอ้ยไม่ใช่ Knight ขอโทษ King นะ <laughs> เราไปลดเราไปลดระดับเขาเลยราชาถือเหรียญนะครับ สิบเหรียญนะครับ Ten of Pentacles เออดูเป็นคนรวยอะ เดี๋ยวไปก่อน <laughs> เปิดมาสองใบแรกรู้เลยว่ารวย Six of Wands นะครับ อ่าแล้วมีอะไรอีก แล้วก็มี Nine of Wands นะครับ หกไม้ แล้วก็อัศวินไม้ เขาเป็นคนทำงานเร็ว แม้ว่าจะนิ่ง แต่กับความสัมพันธ์กับเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความเป็นเพื่อน เรื่องความโรแมนติก คนนี้ค่อนข้างนิ่ง คนนี้จะออก action ความโรแมนติกไม่ค่อยเป็น เพราะว่าใจเขาจะคิดเรื่องแบบ ความโรแมนติกของเขาคือการทำงานหาเงินน่ะ เฮ้ย ขยันนะ เอ้ย ถ้าบ้านเดือดร้อน ดูเราเครียดๆเศร้าๆนะ อื้อหือ แทนที่จะมาแบบดูแลใกล้ชิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ รีบทำงานทำเงินใหญ่เลย นะ เออ รีบไปโฟกัสเรื่องงานเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะจะได้แบบ เออ มีเงินเผื่อมาทีมมาดูแลเรา หรือว่า เนี่ย เนี่ยคือการแสดงออกความรักของเขาเนาะ เออ เนี่ยคือลักษณะของเขานะ เออ มันจะไม่เหมือนใน ในนิทานในนิยายเนาะ แบบโอ้ยพาไปขึ้นไป rooftop ไป อะไร <laughs> ห้อง ไป ไปห้องเชือดบนดาดฟ้าอะไรเงี้ยไม่มีนะ แต่คนนี้จะเป็นลักษณะที่แบบว่า โอ้หาเงินใหญ่เลย ทุ่ม ทุ่มเรื่องเงินเลยนะ เขามีเพื่อน เขาเป็นคน friendly มีเพื่อนเยอะ แล้วก็มีคนเข้ามาในชีวิตของเขาอะเยอะ หยิบจับอะไรมาทำมักสำเร็จ เขาก็เลยดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวย แต่งตัวดีดูหรูดูแพง แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบเรื่องของจิตใจบางทีเราอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน อ่ะดูซิว่าเราเราอยากได้การดูแล ใจในมุมไหนบ้าง เราเองอาจจะต้องมีการบอกมีการกระซิบ นะแล้วไปบอกตรงๆก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันขัดกับความคิดความเชื่อของเขาที่เขาเคยคิดมาโดยตรง <laughs> มาตลอดว่าเออการการดูแลคนรักคือ คือเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราต้องทำงานทำเงินอย่างเงี้ยนะเขาก็จะมีความคิดแบบไปทุ่มเอ่อเทกับเรื่องเงิน ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะ มันเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตของเขา แน่นอนว่าตัวเราก็มีรูปแบบการใช้ชีวิตของเรา ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่ในความเป็นผู้นำของคุณอ่ะมันดึงดูดเขา ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะความเป็นผู้นำของคุณ ซึ่งมันประกบคู่กับความเป็นผู้หญิงของคุณอ่ะดึงดูดเขา ส่วนเป็นผู้ชาย คุณมีความเป็นผู้ชายมีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว คุณมีความอ่อนโยนแบบ ดูแลบ้านเป็น มีการใส่ใจอย่างเงี้ย เนี่ยคือก็คือดึงดูดเขาที่สำคัญคือมี give and take นี่คือสิ่งที่เป็นตัวคุณแล้วมันดึงดูด topic เขาจะเข้ามาหาคุณเร็วๆเนี่ยเพราะอะไร Nine of Wands ครับเก้าไม้ ราชินีถือเหรียญนะ Five of Pentacles เพราะเขาส่องมานานแล้วนะครับ The Magician และอยากพูดอยากคุยกับคุณ คนคนนี้มีเกณฑ์นะครับ มีความเป็นไปได้สูงเลยที่เขาอยากพูดอยากคุยอยากรู้จักกับคุณ เขาก็มีการตัดสินใจอยากพูดอยากคุยอยากมาทำความรู้จักกับคุณเช่นกัน นะครับ นี่คือลักษณะของเขา นะแล้วก็จะมีการเข้ามาในชีวิตของคุณ แน่นอนนะ เพราะมีการส่องอยู่แล้ว แต่มีการแบบมองอยู่ห่างๆและรู้สึกว่าเรามีความต่างกัน เรามีความต่างกันนะ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในหน้าที่ตำแหน่งการงานที่ดี เขาก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมตำแหน่งหน้าที่การงานของเรามันดูสูงจัง ถ้าเราเป็นคนที่สดชื่นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองกับคนรอบข้าง ทำไมพลังงานเธอมันดีจังอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยกล้ามานะก็แต่ก็ส่องมาอยู่นานแล้วนะ เออจะมีความเจียมตัวนิดนึง ราชินี <coughs> ราชินีเหรียญเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาชอบการแต่งตัวของเรา ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี ถ้าใครอยากแต่งตัว ใครอยากดูแลตัวเอง นะ ใครอยากเสริม กล้ามเนื้อให้ตัวเอง หรือว่าอยากจะออกกำลังกายเพื่อดูแลหุ่นตัวเอง เริ่มได้เลย วินาทีนี้เลยนะ ลองยกมือขึ้นมา ออกกำลังกายได้เลยนะครับ แล้วก็เมกเช่นเวลาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุณมีปัญญา คุณมี คาคารมนะ คุณมีการพูดที่ดี คุณมีทักษะการพูดที่ดี เวลาอยู่ใกล้คุณแล้วก็สดชื่นสดชื่นไปด้วย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์คุณเด่น ดาวจันทร์คุณเด่นนะ ตัวเขาล่ะ ตัวเขาไพ่ไม่ได้บอก แต่ลูกเต๋านะครับ บอกว่าเรื่องระหว่างเรานะครับ ราศีตุลโดดเด่นนะ ราศีตุลความอะไรเท่าเทียม ความเป็นกฎหมาย การงานไอไอการเอกสารนะ ดาว เนปจูนเด่นนะครับ เกี่ยวกับจิตใจจิตใต้สำนึกนะ ก็โดดเด่นถ้าคุยกันเรื่องนี้ ภพที่ห้าภพปุตตะ ความเป็นเด็ก ความเทคโนโลยีทันสมัยอย่างนี้ นะคุยในเรื่องนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้นะ ไพ่ใต้กองบอกอะไรบ้าง ไพ่ใต้กองบอกว่าเออมีความคืบหน้า ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ยจะมีความคืบหน้าในอนาคตนะ เออไม่ว่าคุณจะถามถึงใครก็ตามหรือบางคนยังว่างๆเนี่ย ความสัมพันธ์มันคืบหน้าแน่นอน แต่ว่าในตัวไพ่เนี่ยได้กระซิบบอกไปแล้วเนาะของแต่ละกองของแต่ละคนนะครับ มีการกระซิบบอกว่า ทำยังไงดีนะ มันจะมีการแบบคืบหน้าเนาะทำยังไงดี เอ่อเราจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคืบหน้าไปได้นะแล้วเราก็จะได้แบบ เอ่อเขาเรียกว่า เปิด นะเปิด เปิดอะเหมือนเหมือนเราตั้งตั้งขันเอาไว้รองน้ำฝนอย่างเงี้ย เออเปิดรับโอกาสดีๆเปิดรับโชคดีๆนะครับแต่ละคนก็จะมีวิธีที่แบบแตกต่างกันแต่มันก็เป็นวิธีเดียวกันกับพวกแบบพวก self development นะพวกพัฒนาชีวิตพัฒนาตัวตนพัฒนาจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่มีการคืบหน้าแน่นอนเรามาคลีนพลังงานกันนะเพื่อนๆนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นให้เพื่อนๆรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็รักตัวเองให้ให้เท่ากับความรักที่เราควรจะได้รับในอนาคตนะ นะรักตัวเองในมุมที่ถูกต้อง เพิ่ม self-esteem ที่ดีเพิ่ม self-awareness ที่ดีนะคนที่มี self-awareness ที่ดีเนี่ยจะรู้เลยว่า mindset ไหนอยู่กับเราแล้วมันกัดกินเรามันทำให้เราออก action ที่ผิดเพี้ยนไปแล้วมันทำให้ความรักของเราพัง นะ mindset ไหนนะ การเลือกคนก็เหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งเวลาที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องเลือกดินที่ดีคนที่มี self-esteem ที่ดีเขาจะรู้จักเลือก หรือว่าเลือกแล้วเขาจะยอมรับในเส้นทางของเขาเขาจะไม่เจ็บไม่ปวดคือเขารู้ว่า เออคนเราก็เป็นอย่างเงี้ยต่อให้อยู่กับคนเจ้าชู้เขาก็จะไม่มีปัญหาเพราะเขารู้ว่า คนที่เขาเลือกมาคืออะไรนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มี self awareness นะเราก็จะไม่รู้เราก็จะงงเลยทำไมเธอเจ้าชู้ทำไมเธอไม่เปลี่ยนทำไมเธออย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเธอเคยดีเธอเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะมันกลายเป็นอะไรที่แบบว่า มัน เออมันกลายเป็นอะไรที่แบบเบียดเบียนตัวเองอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราทำให้ตัวเราเหมือนกันนะ ดังนั้นใครที่ self-esteem ไม่ดีพี่เข้มอยากแนะนำผลิตภัณฑ์ของช่องเรานะครับ มันเป็นคอร์สเล็กๆคอร์สสั้นๆสามารถเปิดฟังซ้ำๆได้ฟังก่อนนอนได้ยิ่งดีฟังแล้วหลับไปฟังง่ายๆฟังในบรรยากาศสบายๆทำงานกับตัวตนวัยเด็กนะเออมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่อยู่หลังบ้านในห้องเวิร์กช็อปนะครับกดสมัครสมาชิกช่องเข้าไป นอกจากนี้ช่องทางการ support ยังมีช่องทางอื่นๆในการกดปุ่ม Super Thanks อย่างนี้ก็ได้นะสมัครสมาชิกช่องในระดับอื่นๆก็ได้การดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ก็ได้ นะครับ นะหรือว่ากด Subscribe และแชร์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนี่ช่องเราเนี่ย Subscribe เนี่ยกดฟรีนะเออปุ่มแชร์ก็กดฟรีเหมือนกันทิ้งคอมเมนต์ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ถ้าใครมีพลังลบทิ้งคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะเดี๋ยวพี่เข้ม clean พลังงานให้เดี๋ยวลบให้นะ ลอง บอกเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนๆให้เราฟัง โอเคเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องคลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป Timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นและพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ